สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวังตูมชาแนลนะคะ วันนี้ วังตูมชาแนลจะพาเพื่อนๆมาชม สวนสุขภาพของ เทศบาลเมืองหนองปรือนะคะ ที่ชลบุรีค่ะ มาชม ประชาชนของชาวหนองปรือมาออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ก็เวลาก็เกือบทุ่มแล้วแอดมินมาเย็น มาค่ำ เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะเพื่อนๆ นี่ด้านข้างก็จะเป็น สระน้ำอะค่ะ เป็นบ่อน้ำเป็นบ่อปลานะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ว่าไม่คงไม่ได้ดูปลาแล้วค่ะ เพราะมันมืดแล้ว ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นเขาเต้นแอโรบิกแดนซ์กันค่ะเพื่อนๆ ให้ประชาชนมาเต้นทุกวันอังคารวันศุกร์นะคะ ออกกำลังกาย เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ก็เป็นประชาชนชาวเมืองหนองปรือเรา มาออกกำลังกายกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ ถ้ามาช่วงสัก 4-5 โมงเย็นนี่ค่ะ ก็จะมี ชุมชน ชาวบ้าน ตำบลหนองปรือก็จะมา ขายของกันนะคะ ในบริเวณ สวนสุขภาพแห่งนี้ค่ะ แต่วันนี้เขากลับไปหมดแล้วแอดมินมาค่ำ นี่เดี๋ยวจะเป็นผู้คนมาออกกำลังกายกัน บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็น น้องๆเขาออกกำลังกายเสร็จก็จะมานั่งพักผ่อนกัน สวยงามเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศยามค่ำคืนค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนที่ เทศบาลเมืองหนองปรือของเรานะคะเพื่อนๆ รอบๆนี้ก็จะนี่ เป็นบริเวณ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่ เราวิ่งออกกำลังกายรอบสระน้ำรอบบ่อน้ำเนี่ยค่ะ เป็นบริเวณรอบๆนะคะเพื่อนๆ เต็มไปด้วยต้นไม้ ร่มรื่น สวยงาม รู้สึกจะพระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่พระจันทร์ขึ้นแล้ว นี่เพื่อนๆพระจันทร์ขึ้นแล้ว พระจันทร์ขึ้นแล้วเพื่อนๆ โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้วังตูมชาแนลก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวังตูมชาแนลด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ